สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอลิสาพูลพจมาศค่ะ พี่ต้อช่วยแนะนำตัว
ผม ธนาศักดิ์ วรคำนึงครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่ต้อจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะในการฝึกวิชามโนสัมผัสไปแล้วนะคะ ซึ่งได้มาฝึกระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดการสอนให้อยากให้พี่ต้อช่วยแบ่งปันประสบการณ์นิดนึงว่าก่อนฝึกหลังฝึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ
อ๋อ ก่อนฝึกนะครับผมก็เหมือนคนทั่วๆไปฮะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตก็เสเพ เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น จนวันหนึ่งความรู้สึกว่า เมื่อไหร่ชีวิตจะเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วมันไม่มีอะไรบังเอิญอย่างท่านอาจารย์เบิ้มว่า
ค่ะ
ผมเอากีตาร์ไปซ่อมไม่เกี่ยวกับองค์วิชานี้เลย ไปอยู่ๆก็ไปเจอเพื่อนอาจารย์เบิ้ม
ค่ะ
รบกวนนะฮะเออชื่อนิดนึงคือพี่โต้ง แกก็บอกว่าเชื่อไหมหลักสูตรแบบเนี้ย ผมก็ไม่เชื่อ ก็ ชวนแฟนไป
ค่ะ
เราไปดูกัน วันแรกไปเนี่ยก็ไปยืนงงในดงพญานาค
ค่ะ
ซึ่งเขา กระทบแผ่คืออะไร ลัทธิไหน ก็ยังไม่เชื่อ
ค่ะ
จน วันหนึ่งมันได้เห็นเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเรายังไม่เจอครูบาอาจารย์ที่สอนเราได้
ค่ะ
อันนี้ผมบอกนิดนึงว่าผมไม่ได้ถือพุทธ
ค่ะ
แต่กำเนิด ผมก็เลยงงหน่อยแล้วจะเป็นคนขี้สงสัย
ค่ะ
พอผมสงสัยเนี่ยไม่มีใครตอบผมได้เลย ภาษาบาลีไม่ต้องพูดถึงไม่รู้เรื่องสักตัวหนึ่ง
ค่ะ
จนวันหนึ่ง มันก็มีความรู้สึกเราอยากจะลองดูซิว่ามันจะไปถึงไหน
ค่ะ
พอฝึกไปฝึกไปเนี่ย อันนี้แต่ผมขอบอกก่อนนะฮะว่าเอาที่ผมมีประสบการณ์เป็นสมมุติแล้วกัน
ค่ะ
สิ่งที่ได้แน่ๆคือศีลห้า ถ้าผมน้อมครูบาอาจารย์ จิตผมไม่ได้ส่งออกไปไหนเลยผมก็อยู่ตรงเทียนตรงนั้นแหละฮะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปคิดร้ายคิดอะไรกับใครเลย แล้วมันก็เป็นสมาธิอยู่จุดเดียวพอจุดเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ย จิตเรามันจะคุ้นชิน กับบารมีครูบาอาจารย์มันจะคุ้นเราเจอกันทุกวันนะน้อมไปน้อมมาน้อมไปน้อมมาแบบเนี้ย จนเราชินเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยอย่าบอกเลยว่าจะร้ายหรือไม่ร้ายเนี่ยมันมัน มันหายไปโดยที่เราแทนที่จะโกรธเนี่ยนานๆแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
คือมันสั้นลงสั้นลงสั้นลงแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันหายไปเลยมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่ ไอ้โทสะทั้งหลายความมักโกรธทั้งหลาย สิ่งที่คิดไม่ดีทั้งหลายนินทาคนนู้นคนนี้เพราะว่ามันเป็นกิเลสของมนุษย์
ค่ะ
มันเบาบางลงจนเราไม่อยากจะแบบเออปล่อยก็เหอะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
นะฮะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนว่าของคู่คู่มันคืออะไรอ่ะ ก้อนหินทับหญ้ามันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
มันจะจะเค้นถามวันนั้นผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีจนวันนึงมันก็เข้ามาเอง จนเรารู้สึกเองอ๋อมันเป็นแบบนี้ ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันถึงมี นะฮะมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จนทุกวันนี้ผมก็ยังฝึกอยู่ก็
ค่ะ
ก็ใช้ความเพียรเนี่ยแหละฮะ ครับ
ค่ะ
อันนี้
แล้วเมื่อพี่ต้อมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเนี่ยพี่ต้อแก้ไขยังไงคะหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ย ทันกับปัญหาไหมคะ
ปัญหา แรกๆไม่เคยทันนะฮะ
ค่ะ
ผมตามหลังมาเสมอโทสะมาก่อนเลยเรื่องนิดเดียวเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่สนใจหน้าอยู่นะผม หักเป็นหัก แต่พอตอนหลังๆให้ประโยชน์มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอเราฝึกไปฝึกไปฝึกไปเนี่ย เอ่อสิ่งที่เราฝึกไปแล้วเนี่ย สติมันมา
ค่ะ
มันมาเสร็จที่มันไม่ได้มีประโยชน์เลยเดี๋ยวเขาก็ไป
อืมค่ะ
เราไม่มัวแต่แบกอยากจะเบาแต่แบกอยู่มันอย่างนั้นนะทำไมเราไม่วางสักที
ค่ะ
แต่ว่าเราจะบังคับไม่ได้นะฮะเพราะเวลาเราไปฝึกที่ไหนเขาจะบอกว่าว่างแล้ววางครับพอออกจากวัดออกจากสถานที่นั้นมันก็เหมือนเดิมยังโกรธอยู่เพราะฉะนั้นหาเหตุของมันพอเราได้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะรู้อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วทำไมเราไม่วางมาเล่าเราไปโกรธเขาทำไมเขาไปไหนตอนไหนแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีอยู่จริงไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีอยู่มันก็หายไป
ค่ะ
อะไรที่มันเกิดมันเป็นทุกข์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็มาปฏิปต่ออ๋อพระพุทธองค์สอนแบบนี้ครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดแบบนี้ ค้นหาเทียบเคียงใช่ผมถึงเชื่อแล้วก็ค่อยเชื่อไปทีละอันอันไหนไม่ใช่ผมก็
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่อันนี้เราไม่เอาอันนี้เราทำไม่ได้อันนี้องค์วิชานี้ รัด สั้นและตรง
ค่ะ
นี่นะฮะสิ่งที่มาที่ผมพยายามเพียรอยู่ทุกวัน
ค่ะอยากจะให้พี่ต้อนะคะแนะนำน้องที่มาฝึกใหม่นะคะ ว่าอย่าท้อยังไม่ได้ฝึกเลยแต่ว่ารู้สึกท้อแล้วทำไม่ได้พี่ต้อช่วยให้คำแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋ออันนั้นผมก็เป็น นะผมฝึกไปสักเทียนเล่มแรกเต็มโอ้ยกว่าจะเต็มถ้ามันยากเย็นเข็ญใจเล่มที่สองไม่เอาดีกว่า
อันนี้คือการใช้กำลังจิตลงเทียนหลักสูตรสองใช่ไหมคะ
ใช่ หลักสูตรหนึ่งก่อนเลยหนึ่งปุ๊บสามครั้งกว่าจะมาโอ้ยเมื่อไหร่จะสามแต่ทีนี้เราต้องหาไม่ใช่หาตัวเองผมยังไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรแต่ผมหาเป้าหมายของผมก่อน
อ่าหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ที่ผมมาเนี่ยเพียรหาครูบาอาจารย์ผมอยากได้อะไร พอเราหาตัวนั้นเจอปุ๊บเนี่ยผมก็พยายามทำเอาละสามครั้งแล้วมาหลักสูตรสอง เทียนสี่เล่มเล่มแรกเต็ม เล่มที่สองทำไมนานอาจารย์ลืมตรวจหรือเปล่า
ค่ะ
ทุกอย่างนี่เรามีแต่ ปัญหาเรามีแต่สงสัยมันเป็นตัวขวางเรา
ค่ะ
แล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งมันร้ายที่ผมบอกว่ามันร้ายกว่าผีอีก
ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องทำ ปล่อยไปเถอะเมื่อไหร่ทำก็ได้
อืม
ไม่ต้องสนใจผมทิ้งไปเป็นปี
ค่ะ
พอมันนั่งนึกนอนนึกในขณะที่เราว่างจริงเราอยู่กับตัวเราจริงเนี่ย ผมก็ได้เห็นไอ้ไอ้สิ่งที่มันพูดกับเราเนี่ยก็คือไอ้ความคิดเราเองเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยทำไมแล้วเราไม่ไม่มุ่งมั่นไปให้มันสำเร็จสักทีคือให้มันรู้ไปเลยว่าจะไปได้ถึงไหนองค์วิชาเนี้ย ของหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยของ ท่านบุกการของอาจารย์เบิ้มเนี่ย ที่มาถ่ายทอดเราเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง
ค่ะ
ผมก็เริ่มกลับมาใหม่แล้ว มุ่งมั่นที่จะส่งอีกสามเล่มให้เต็ม
ค่ะ
แล้วก็เต็ม จนมาถึงเทียนที่บ้านอาจารย์เบิ้ม
ค่ะ
จะหันหน้าไปทางไหนเนี่ยอาจารย์ให้ส่งตรงไหน
อันนี้คือเทียนระยะไกลใช่ไหมคะ
ระยะไกลครับ
ค่ะ
อาจารย์บอกตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้เดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาเองจริงหรือเปล่าก็ยังลังเลสงสัยจนอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องถามละไม่รู้ตัดทิ้งเลยบาลีไม่รู้ตัดทิ้งเลยเอาที่เราจะมุ่งมั่นเราจะทำแล้วมันก็ทำได้
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเราทำได้เสร็จเนี่ยก็มีกำลังใจก็บอกแฟนว่าเฮ้ยทำสิ แต่ถามว่าให้กำลังใจคนที่ฝึกหลักสูตรแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเหมือนผมหรือไม่เหมือนผมบางท่านก็มีการชักชวนกันมา
ค่ะ
ผมเนี่ยมาแบบไม่มีใครชักชวนเราอยากรู้ เสร็จปุ๊บเนี่ย ทำอย่าไปท้อมัน คืออะไรก็แล้วแต่มามันเป็นวิบากอะมันเป็นเขาเรียกมารที่มาขวางเราอะอย่าทำเลยอย่าทำเลยถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราทำ พอเราไปเห็น คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาเสียชีวิต และคนอื่นพอเราก็เฉยๆแต่คนที่รู้จักเสียชีวิตเนี่ยเราขึ้นไปดูตั้งแต่เผายันจนเหลือแต่กระดูกเนี่ย วันหนึ่งเราก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกคนมีตั๋วเดินทางอยู่สองใบใบแรกพวกเราใช้กันหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใบที่สอง โชคร้ายที่เขาไม่ได้ระบุวันเวลาไว้ให้เราแต่ทุกคนต้องใช้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ผมบอกว่ากลัวตายไม่กลัวทำไมถึงกลัวตาย
ค่ะ
ก็เพราะผมยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายของผมเป้าหมายของผมผมถึงเพียรพยายามมากๆสองพอผมถึงเป้าหมายแล้วไอ้ความกลัวตายนี่มันไม่มีมันจะกลายว่าเราไม่อยากเกิดแล้วมันทุกข์
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตั๋วใบเนี้ยไม่รู้ใครจะได้ใช้ก่อน
ค่ะ
มีพาหนะซึ่งอาจารย์เบิ้มเป็นผู้นำพาเนี่ย
ค่ะ
เรามีเป้าหมายที่เราจะไปเพราะฉะนั้นก่อนไอ้ตั๋วใบนี้จะได้ใช้เนี่ย ผมไม่อยากให้ยมสะมาถาม พ่อมหาจำเริญเนี่ยไม่เคยเห็นเทวทูตทั้งสี่เหรอ
ค่ะ
ผมไม่อยากเขาถามเพราะฉะนั้นเราจุดมุ่งหมายเราจะไปไหนเราเขียนเองเราทำเองเลย
ค่ะ
นั่นแหละฮะเพราะว่าอย่าไปท้อ
ค่ะ
บาปบุญเราแบ่งกันไม่ได้ผมให้ใครไม่ได้
ค่ะ
ถ้าให้ได้ผมขอเอาเอาเอาบาปผมมาโยนให้คนอื่นได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ตัวเราเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะฮะอันนี้อันนี้ในสมมุติของผมนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคนที่นำพาเราหรือคนที่จะแนะทางเดินเราเนี่ย ก็คือครูบาอาจารย์
ค่ะ
นะฮะ ครับผม
ค่ะต้องขอบพระคุณพี่ต้อมากนะคะที่วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี